มีมี ก็ไฟก็ดับไปเลย ครับผมแล้วก็มีกลุ่มควันขึ้นที่คัทเอาท์แล้วก็เขา
อายุประมาณเจ็ดสิบปี
อ่าเพราะฉันเจ็ดสิบแล้วปกติ
มันเป็นไม้สักใช่ไหม
มันมีทั้งไม้สักแล้วก็ข้างล่างมันข้างขวาเป็นปูนมั่งคือไม้ของตึกอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เอาอะไรมาไม่ได้เลยนะเนี่ย มาดูนายกอยู่ว่าตายอย่าว่าตายมาให้ผมก่อน ไปมาติดหน้ากุฏิแล้วก็ทุบกระจกทะลุออกมาแต่นี้
อ่า
เออ
ตอนนั้นหลวงพ่อทำอะไรอยู่ครับ
นอนหลับ
นอนหลับอยู่
นอนตอนธรรมดาก็นอนตื่นสี่โมงเย็น
ครับ
ตื่นที่ไปปั๊บเนนมาเรียก
เนนมาเรียก
เขาก็จะไปตื่นขึ้นมาจะมาร้อนจังวะ ตื่นขึ้นมามาร้อนเอ้าอาชีพไปไปไปไอ้นั่นมันทุบกระจกก็ลอดออกมาช่องนี้จะก้าวไปพ้นเนี่ยนี่โดนไม่แผล
ไงเรา
เอาก็ไปอะสิ ไปไปอะสิ
ไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรไป แปะแปะดิ
อ่าผมอ่ะ
ไฟมันตัด แอร์มันก็ตัด นั่งรองแอร์ต่อต่อช่องออกอ่ะก็วิ่งออกมาดูเสียงมันปึ้ง โอ้โหวิ่งข้างหน้าเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ วิ่งเข้าข้างล่างก็ต่อย
แสดงว่ามันลุกแล้วที่ปึ้งกันอ่ะ
เรียกเรียกต่อยโทรโทรหาพี่เคน
ใช่ไหม
น่าจะที่ปึ้งนั่นกระโดดเลย